มาพา มาเข้าป่าอีกพี่น้องจ๋า
ที่สนามเขาจะแบบนี้
คุณ เขา วันนั้นพาเด็กน้อยมา
โอ้งามแท้
มันนั่น แลนตอนแรกอีวีจำบอกว่าแม่มาสร้างบ้านอยู่ในรถพะนะ <laughs> หนูก็
อืม
พาเข้าป่าเข้าดง มันจะมีเหลือบ่ล่ะเก็บมือว่านมือก่อนแต่ว่าหมองพุ่นก็มีเด้พี่เรียม เข้าไปอีก บ้านล่างเขาบ่อยู่เด้เนาะ
อืม มีแบบนี้น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวอยู่มีหอดหมูป่าแหม พุ่นน่ะห้อยมันขุดน่ะ ห้อยหมูป่าขุด
อืม น่ากลัวมาเก็บผักเลย
อันนี้เขามาสวนเขาละมั้งนั่น นี่บ้านล่าง โอ้น้ำสะอาดสะอาดดอกอุเมะ
โอ้งามแต่
<laughs> งาม
มันเด่นอยู่ต้นเดียวไงที่นี่มันไม่มีอะไรเลยัอ่ะ
กิน ม นมีอยู่แต่ว่ามันยังบ่ออกเนี่ย
อืม
มันมีอีกไอ้ต้นนั่น สีขาวบ่นั่นน่ะ
นี่
อุเมะมันมี
ต้นนี้ไงเนี่ย
ฮะ
อืม
โอ้นี่เด้ต้นฟุกิตาดีเด้อนะพี่เดียมนะ
อืม
<laughs> ถอนเลยถอนเลย
เนี่ยนี่ก็มีเนี่ยเนี่ยสวยน่ะ
นั่นแหละก็ถอนเลย โอ้ยหนูก็ย่างหาอย่างเดียวได้แถวนี้หนูหามาแล้วเด้นี่
ฮะ
<laughs> หนูว่าเข่าปลาเด้
ถอนยังไงอ่ะ
เพราะว่าเด็กหน่อยมันนั่นโอ้ขังท้องแห่งหลายพี่เลียม
หักแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย โอ้มันสวยเลยน่ะ
โอ้งาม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 
กำลังเล็กอยู่พอดีเลย
พุ่นน่ะ พาพี่เดียมมา ถื่นเข้าป่า <laughs> ถือกระตาหมากมาพร้อม
มัน ไม่พาไปเที่ยวไหนหรอกมา พามาเข้าป่าอย่างเดียว
<laughs> มาเข้าป่าอย่างเดียวบ่ไปใส่
ที่เจริญเจริญไม่พาไปเลย
โอ้ บ่ไปบ่ไป <laughs> โอ้ข้างในก็มีอ่ะพี่เดียม
ขึ้นบนไหม
เข้าไปเข้าไปเฮาแต่ว่าอย่าพ่อหมูป่าเด้อ มันบ่ออกงามนี่เด้อเนาะ
กลางวันมันไม่ออกกลางคืน
มันบู มีแต่ผักฟุกิโนโตะ
โอ้เดี๋ยวกี่ทั้งนั้นนะ
ปาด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 
เนี่ย
เมื่อนั้นยุจังมานั่นยุจังเหยียบเหยียบเพราะว่ายุจัง
เนี่ยเล็กๆแต่ที่เท้าเนี่ยนั่นน่ะ
โอ้นั่นนั่นน่ะ พ่นน่ะทำนี่กำลังขึ้น กำลังขึ้นใหม่ๆช่วงนี้กำลังแซ่บ เอาไปซุปได้มันบ่พี่เลียมแต่ว่าพี่เลียมบ่ชอบกิน โอ้เต็มเลย มีแต่ฟุกิโนโตะ มีคนมาถอนถิ่มแล้วพี่เลียม มีคนมาเก็บ แต่ว่าเขาบ่เอา หลาย นี่ก็ห้อยหมูป่า ที่เจริญมาพาไป พาเก็บพาเข้าแต่ป่า
นักโลมานี่ต้องเข้าป่าอย่างเดียว
ไปชวนไปเข้าป่า ปกติว่าสิบ่ได้เข้าเลยเด้มันนี่ฝนมันสิตก เนาะแต่มันไม่ตก โอ้ยเต็มมันเลยป่าคักๆเหรอพี่เดียม
มันเริ่มแตกแล้วอ่ะ
มันขึ้น แต่ว่าเขาว่าเอาขมเขาเอาไอ้เนี่ยมันจะขมเนี่ยถ้ามันมีดอก ก็ต้องเอาแบบ
เนาะ
ที่ว่ามันจุ่มๆบ่
จุ่มอันเล็ก
มันอยู่ มันอันน้อย แต่มีคนลอยคนมาถอนแล้วเนี่ยพี่เดียม
ๆถ้าใหญ่ๆอย่างนี้สวย
เนี่ยใหญ่ๆนั่นแหละมันจะสวย เราก็เลือกเอา อุ้ยปลามันคักๆพวกนั้นนัดมานัดกระยางแต่ถนนเนี่ย
เดี๋ยวทั้งหลังเนี่ยอย่างเงี้ยสวยเนาะ
บ่เข้าป่า เออสวยเนี่ย ไม่ได้ขึ้นมาทางนี้ซ้ำเด้อเนี่ย เพราะว่าเด็กน้อยมานำนะ เด็กน้อยมามันก็อุ้ยขังในแห่งหลายคักพี่เลี้ยมนั่งนี่ ตุ่มๆเลยแหละ โคกไอ้ผักกูดก็สิออกแล้วเด้เนาะ
พูดอ่ะ
เออ ผักกูดพี่เลียมกินอยู่ใช่ปะอุ้ยมันน้ำอีหยังเนี่ย ต้นบักนาวหรือเปล่า <laughs> น้ำคักๆอุ้ย
เข้าไปดูนะ
เข้าป่าเข้าดงตำน้ำนะพี่น้องเอ๋ย น้ำเต็มเลย น้ำต้นบักนาวมันต้นบักอีหยังบุ น่ะน้ำคักๆนั่นน่ะพี่เลียม ดอกอันนี้กำลังออกเนี่ย ดอกอีหยังก็สีเหลืองๆอ่ะมันกำลังป่งใหม่ หมดแล้วมั้ง
ตรงไหน
ไม่จังไหน
ไม่รู้อะไรจะมีอะไร
ไปลงไปลงไปโน่น
อืม
ดูน้ำต้นนั้นนี่ มันมาตายแล้วนะ ไปตามคนสวยไปอย่าตกเด้อ
น้ำมากเลย
อย่าตก อย่าตกเด้อ ไม่มีผู้เอาขึ้นเนี่ย โอ้ยหอยหมูปลามันมาบูดินกินอีหยังล่ะฮะ
ไม่รู้อะไร
เนี่ยหมูป่านะเนาะ
อืม
ลอยอีปูลอยอีหยังอ่ะ โอ้โหโง่เขาได้ มองเก้านั่นแหละกับยูจังมา นี่ มาเถินอีกรอบ เก็บ จำนี่กำลังพ่อกินเนี่ยจุ่มๆเนี่ย ตอน ข้างในเขาปลูกอะไรไม่รู้ ต้นไอ้นี่ไม่ใช่ ซากุระกับบ่แมนนะพี่เลียม
โอ้เนี่ยสวยจริงๆน่ะ
เนี่ยสวยสวยดอกอุเมะ ดอกบ๊วย ดอกบ๊วยป่า สวยอยู่ต้นเดียวเพราะมันมีต้นเดียว ต้นอื่นบ่มีต้นอื่นก็มีแต่สีอหย่างกับสีขาว แม่นบอ แต่ต้นมันเหมือนดอกซากุระเนาะ ต้นมันคือดอกซากุระ บ่มีบักหอยจูบบ่เหรอ ยางน้ำคลองนี่มีบักหอยจูบ ต้นอันนี้เนี่ย เต็มเลย ดอก ซื้อมันซื้อหยังบ่รู้ล่ะ ว้าดอกนี่ดอกใหญ่เลย พี่เลียม กิโนโตดอกใหญ่เลย งามอยู่ต้นเดียวเลยล่ะ เนี่ยพี่เลียมดอกใหญ่เลย ดอกบักใหญ่เลย ดอกอันนี้บ่ได้แล้วนี่ดอกอันนี้จะขมเนี่ย เอาไว้ทำพันธุ์ ได้หลายไป
จะถอย
ได้
มากันเลย
ฮะ
แล้วถอย <laughs> กิ่ง
นี่มาแล้วเห็นแล้วนั่น ช่วงนี้หมอเข้าป่าอยู่เพราะว่าหยังมันบ่หกเนาะ
เนาะ
ถ้าเกิดอีกจักหน่อยนี่ บ่มี
ฝนลงเดี๋ยวหญ้าขึ้นแล้ว
โอ้ยหญ้ากับอัน กับอีหยังก็ นอนกับสิหลายบัดนี้ โอ้สวดจุปุจิปีอยู่แหม มันใหญ่ละ
ปลูกดอกแล้วมั้ง
มันใหญ่แล้วมั้ง เสียงผู้ใด
ผู้ชาย
เสียงคนเขามาเก็บผักเหมือนกัน
ใช่อร่อยได้สัก
อันนี้ในนี่อย่างทางเขาป่าบ้านเขาด้วยเนาะ นี่ เจอแล้วดอกงามๆ หน่อใหม่ก็สิออกแล้ว
เดือน 5เนาะ
แต่ไม่มีเห็ดเดือนไหนกะ เดือนห้าบ่
เดือน 5เนาะออก
เดือนสี่ว่า
เดือน 4
เดือนสี่ว่าไอ
ประมาณสิ้นเดือน
เดือนสี่ว่า ผักกูดแม่น
พี่กลับมาพอดีเลยเดือน 4
เอาไปไหนกลับบ้านบ่โอ้ย
กลับบ้านเมืองไทย กลับ30เนี่ย
ตายแล้วอิจฉาคนได้กลับบ้านได้บัดนี้
กลับมาเรามาเอาหน่อเนาะ
กลับไปเล่นสงกรานต์บ่
กลับมาเดือน 4สิ้นเดือน
พอดีเลยใช่ปะ
พอดีเลย
พาไปหาหน่อใหม่เลยเด้อ
หาหน่อต่อ
<laughs> พาไปเข้าป่าเลยเด้อ มาไปใส่ดอกงามๆเดี๋ยวไปเข้าป่าอย่างเดียว เดือน4เมษาด้วยเนาะ
เมษา
ก็ไปเล่นสงกรานต์บ้านเฮาพอดี แมนบอ บรรยากาศดีดี บ้านเฮาฮ้อนขนาดนี้เนาะ
30 กว่าองศาว่ะ
โอ้พี่เลียมเข้ามายิ่ง เต็มเลยมีแต่ฟุกิโนโตะ ทางนี้จะขึ้นภูเขา น้ำตก มาเก็บผักกับพี่สาวจ้าพุ่นน่ะ
ข้างล่างนี้
อันนั้น เหมือนกับ
เยอะเลยนะโอ้นั่นเยอะหรือเปล่านะ
มีแต่ ฟุกิโนโตะทั้งนั้นเลย
โอ้ดอกบานหมดเลยเหรอ
เอามี
ใหญ่ๆทั้งนั้นเนาะ
มันเกิดก่อนมันก็เลยบานเนาะ ถ้ามันเกิด นี่ดอกอีหยังนี่คืองามแต่ดอกไม้
สวย สวยนี่นะ
ฮะโอ้อันนี้ยังสวยเลย อันนี้บานแล้วบ่เอา
นี่สวยนะเนี่ย
อันนี้มันจะขมเนี่ย
อันนี้สวย
สวย
สลัดนี่
เอาไป
นี่นะ นี่ได้หรือเปล่าเนี่ย
อันไหนได้อยู่นะนัดว่าเขาขายกันก็อย่างนี้แหละ จุมๆมันไม่ค่อยมีหรอกส่วนมากเขามาเก็บ เขาจะเข้าป่าเก็บ มันไม่ทันอ่ะโอ้ยนี่ดอกนี้กำลังงามเลยหมอแม่นบ่
เหรอ
เนี่ย
ได้อยู่เหรอ
เนี่ยกำลังงาม
คนไม่กินไม่รู้
พูดน่ะดอกนั่นกำลังขึ้น กำลังปงใหม่
เนาะออกใหม่ก็มีอยู่
กำลังปงใหม่อันนี้มันจะไม่ขม อันนี้ต้นเอียงเนาะต้นมะนาวหรือเปล่าพี่เดียม
เหมือนต้นส้มอ่ะ
ต้นมะกรูดเนาะ
ต้นส้ม
ต้นมะสม เขาปลูกต้นมะสม ผัก พูดถึงญี่ปุ่นผักไม่อึดกินเนาะ อันนี้จะเป็นบูโดหรือเปล่า หรือว่ากิวลิ
ไหน
นี่ เป็นเครือเครืออยู่นะ คือจังต้นกีวีหรือเปล่า
องุ่นหรือเปล่า
หรือว่าองุ่นอ๋อกีวีกีวี
กีวีเหรอ
อยู่สวนก็มีแบบเนี้ย ต้นกีวี มันจะเป็นต้นอย่างนี้แล้วมันจะ เป็นเครือเครือ ห้อยหมูป่า เห็นเป็นตีนหมู
กลางคืนไม่กล้ามาเนาะแบบนี้เนาะ
แถวนี้หมูป่าเยอะเนาะ โอ้มันมีแม่น้ำแล้วมันมีภูเขานี่เนาะ ที่ของไอ้ซาโจ้ก็เป็นเหมือนกันมาเหมือนบ่หมูป่าเต็มเลย
ไม่ได้ก่อน สวย
นั่นแหละคลองน้ำเต็ม มันแก่หมดแล้วพี่เลียม อันตูมก็มีอยู่เนี่ย ตุ่มก็ได้ ได้กระตาหมากหนึ่งละ เดี๋ยวย่างเบิ่งวิวธรรมชาติโอ้โหน้ำน่าเล่นเลยพี่เรียม
โอ้ลองเย็น
โดด <laughs> น้ำตกน้ำตก โอ้เป็นตะโดดแท้ โอ้น้ำเย็นขนาดเลยเด้
น้ำเขาใสดีจริงๆนะน้ำเขามันใส
ใสดีน้ำมาจากภูเขา
อืม
น้ำสะอาด แต่พูดถึงแถวอย่างนี้มันจะมีผักเอกูดเนาะมันติดกับแม่น้ำผักกูดมันจะมาเกิดน้ำแม่น้ำ
อืม อันนี้ลูกล่องมาละที่สวนเขาโจ้นั่นแหละเยอะเยอะเลย
เดี๋ยวก็มี เหมือนกันใช่ไหมผักกูด
อืม
พี่เรียมบ่มากินผักกูดบ่
กิน
ติ
กูด
เอามาแกงส้มแห้งแซ่บ
แกงเอามาแกง
แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ
มาทางเหนือก็แกงกินกันไง
เต้ แกงทางเหนือเนาะ ใส่ปลาแดกบ่ <laughs> ใส่ปลาแดกเหมือนกัน
ใส่ใส่ใส่
นัดกับแกงใส่ปลาแดก
อืมใส่ส้มใส่
ถ้าได้ผักอีตูนี่แห้งเข้ากันดี
ปลูกก็พอดีเลยเนี่ย
แต่มันปลูกขั้นใดๆล่ะช่วงนี้ ดอกไม้ป่าก็มี อุ้ยกำลังงามเลยพี่เรียมเนี่ย มันกำลังขึ้นใหม่ พูดน่ะ มันจะเป็น อันนี้บ่แมนอันนี้มัน เป็นดอกแล้ว เขาก็ย่างไป ธรรมชาติดีๆเลยเนาะ ญี่ปุ่นมันอย่างนี้แหละ ต้นเฟิร์น ดากดำปะ <laughs> อันนี้สวยดีเนี่ย คือจังหนังการ์ตูนเนาะถือกระตามาเก็บผัก <laughs>
ง่าย
เขาเรียกอะไรนะ หนูน้อยหมวกแดง <laughs> เอาว่า ไอ้
เมื่อกี้แดดมันออกไง
เข้าป่าแดดก็หายแล้ว แต่มีต้นนั้น คล้ายๆกับผักอันนั้นอยู่ด้วยนะเห็น คล้ายกับผักนอกไหม ปกติอย่างนี้มันน่าจะมีเห็ดนะพี่เรียมเนาะ
นะ
เนี่ย
จะไปเก็บเห็ดนะ
ป่าอย่างนี้เห็นทาง
อ้อยเขาอะไปอะ
ยุโรปแถวนั่นเขาก็
เห็ดอะ
มีเห็ดไหม บ้านเรามันคือบ่มีเห็ด แต่เลยบ้านซาโจ้ไปมันจะมีอันที่เขาให้เก็บเห็ดนะ
เหรอ เยอะละ
เคยไปอยู่กับ แฟนหลายปีก่อนนู่นน่ะแฟนพาไปแต่ต้องไปจ่ายเงินให้เขาพาไปเก็บเด้ อันนั้นน่ะตรงที่มันเป็นบ้านเห็ด
อ๋อ
อุ้ย
เห็ด เป็น เห็ดป่านี่เหรอ
เห็ดป่านี่แหละ เขาเก็บขายแล้วเขาก็ให้เราจ่ายเงินแล้วเขาจะพาไปเก็บ
อืม
เพราะว่าเราหาเองก็ได้แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเห็ดอันไหนมันกินได้นะ
อืมใช่ใช่ใช่
เขาก็เลยให้มีคนพาไปเก็บ นำทางอย่างเงี้ย พาเข้าป่า แต่เขามีเห็ดอีหยังกะ เห็ดไอ เห็ดอีหยังมาไม่มาแมน เห็ดอันแดงๆขายอยู่เด้
ที่ไอ้ลื่นๆนั่นนะ
เออเขาเรียกอะไร นาเมกุจิไม่ใช่นะนาเมกุจิมันหนอนเนาะ นามาโกะเหรอ ใช่ไหม นาเมโกะอ๋อนาเมโกะ นี่ อุกิโนโตะมันอยู่ใต้ต้นเนี่ย
ซื้อกินอย่างเดียวไม่เคยถามสื่อนะ
<laughs> แต่ก็มีนะเนี่ยเห็ดแต่มันเห็ดกินบ่ได้นะเห็ด
รังนก
เห็ดเต็มเลย กับเห็ดอีหยังกับพี่เขาไปเก็บน่ะเห็ดนางฟ้า จะหลาย เห็ด ที่มันเป็น จืดๆไหม
อืม
หมดไป หมดแล้วมั้งเนี่ย
อืมไม่มีเลย
เราไป ป่าอื่นไหม